ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรก็ถ่ายอยู่ในร้านเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า ไปตลาดมานะคะ ก็ได้ของมานะคะ ก็จะมีนะคะ ของกินของใช้ได้ถุงเท้ามาสองคู่นะคะ ได้ถุงเท้ามาสองคู่ ได้วุ้นเส้นมาได้วุ้นเส้นมานะคะ ได้ ครีมล้างหน้ามาสองกระปุกนะคะ ได้ ครีม ได้เจลมานะใส่ผิวผมนะคะ แล้วก็ได้ ไก่ยอมานะคะ แล้วก็ได้ ฮอทดอกมานะคะ เทียนมาจุดนะคะ แล้วก็ได้องุ่นมานะคะองุ่นมานะคะ แล้วก็ได้มาม่ามานะคะ ได้เส้นเล็กเส้นหมี่มานะคะฉันชอบเส้นนะคะ แล้วก็ได้ปลามาหนึ่งตัว ได้ขนมปังมากินตอนเช้านะคะ ได้กล้วยมา แล้วก็ได้นมมานะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ได้เสื้อมาสองตัวนะคะ เสื้อสีแดงนะคะ เอามา มาทำอะไรคะ เอามาทำเป็นเสื้อมาใส่มาเย็บนะคะ เป็นเสื้อ นวดในร้านนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ นี่นะคะ พี่น้องเดี๋ยวเราจะทำนะ ถึงกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ สุกายก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าสุกายจะไปทำเสื้อ ไปใส่แถบนะคะ แล้วก็เย็บนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ แล้วก็ ทำเป็นเสื้อนวดนะคะ เสื้อนวดนะคะ พี่น้องจ๋าเนี่ย สวยมากเลยนะคะเนี่ยสีแดงนะคะ America Today นะคะ ได้สองตัวนะคะสองตัว30ยูโรนะจ๊ะ ถามว่าถูกไหมไม่ถูกหรอกค่ะแพงค่ะนะคะกายเคยซื้อเสื้อตัวละ2ยูโรเท่านั้นนะจ๊ะไม่เคยซื้อเสื้อตัวละ15ยูโร10ยูโรอะไรแบบนี้นะคะ เชื่อไหมคะสุกายซื้อแค่2ยูโรเท่านั้นนะคะ <laughs> 2ยูโรเท่านั้นนะจ๊ะเวลาทำไมถึง2ยูโรเวลาเขาลดราคาไง เวลาร้านมันจะเจ๊งเนี่ยสุกายก็รีบไปซื้อเลยนะจ๊ะตอนที่อยู่เบรดานะคะ ร้านมันจะเจ๊งบ่อยมากเลยนะคะ บางทีมันจะเจ๊งปุ๊บเนี่ยเรารีบไปซื้อนะคะพอเรารีบไปซื้อเนี่ยมันจะได้ราคาที่ถูก กางเกงอย่างเงี้ยอย่างกางเกงอ่ะดีๆอย่างเงี้ยอย่างที่อยู่ในบางทีซาร่ามันก็เหมือนปิดร้านแล้วไปเปิดที่อื่นเงี้ย มันก็ แล้วก็อะไรนะ ไกลลืมนะคะดีดีดีเนี่ยแหละนะคะดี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 เนี่ยแหละดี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 นี่แหละ นะคะสุกายก็ซื้อมันนะคะ ซื้อแล้วก็ เอามานะคะ เอามาลดราคาเนาะเอามาลดราคา นะคะมันที่มันลดราคาแหละมันเจ๊งนั่นแหละนะคะ แล้วก็ ซื้อมาเก็บไว้นะคะ เก็บไว้แล้วเราก็ พอแต่ก่อนใส่ XS นะคะ สมัยก่อนนี่ใส่ XS นะคะ ใส่ไซส์ XS นะคะพี่น้องจ๋านะคะ แล้วก็ พอตอนหลังนี่ก็มาเป็น M มาเป็น L อะไรอย่างงี้นะจ๊ะพออ้วนขึ้นนะจ๊ะพออ้วนขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ ก็เราก็ บางทีก็ไม่รู้จะไปไหนนะวันวันหนึ่งออกไปก็ต้องปิดร้านนะคะ เมื่อกี้ก็ไปปิดร้านที่ซื้อของมานี่แหละค่ะ ซื้อของมานี่แหละ ปิดร้านไปสาม 3 ชั่วโมงนะคะ ออกไปเดิน เพราะว่ามันเครียดนะพี่น้องถ้าเราอยู่แต่ในร้านอะทำงาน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 นะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยขาแข้งก็จะเดินไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋าเพราะถ้าอยู่ไปนานๆนี่ขาแข้งเดินไม่ได้จริงๆพี่น้องสุกายต้องออกไปเดินบ้างนะคะ ก็ต้องยอมนะคะ ยอมที่จะปิดร้านนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปออกกำลังกายนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ตรงนี้นะคะ พี่น้องจ๋าบางทีเนี่ย เราอยู่แต่ในร้านมันอุดอู้นะคะ บางทีมีลูกค้าก็จริงนะเราก็พูดภาษากับเขาไม่ได้นะจ๊ะ พูดภาษากับลูกค้าก็ไม่เก่งอะไรอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ กายก็เลยจะต้องปิดร้านออกไปเดินซื้อของของกินของใช้อะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า บางทีเราก็ต้องทำนะคะบางทีเราจะแบบไม่ทำเฮ้ยอยู่แต่ในร้านอยู่แต่ในร้านมันอุดอู้ค่ะ มันอุดอู้มากเลยนะคะ มันอุดอู้นะคะ อุดอู้จริง ๆ นะคะ พี่น้องจ๋าเราก็ต้อง นะคะ ผ่อนคลายด้วยการออกไปเดินนะคะถึงมันจะหนาวนะคะ ถึงมันจะหนาวถึงมันจะอะไร เราก็ต้องออกไปนะจ๊ะพี่น้องเราจะอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ อยู่นิ่งนี่จะไอ้นี่เลยนะคะ มันจะแบบ มันจะยิ่งเครียดนะ มันจะยิ่งเครียดแล้วมันก็เหมือน เครียดมากเลยแหละพี่น้องไม่ได้เครียดนะที่แรกสุกายก็เปิดร้านนะคะ บางทีนะคะ ลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าที่เขาจำเป็นนะคะ มา2 โมงเช้าเนี่ย เราก็จะไปเลิกเอา3 ทุ่มอะไรประมาณนี้นะจ๊ะแล้วลูกค้าก็มายัน3 ทุ่มบางทีก็มายัน4 ทุ่มเลยนะจ๊ะก็9 ชั่วโมงนะคะเป็นบางครั้งนะไม่ใช่ทุกวันไปนะคะ ถ้าทุกวัน9 ชั่วโมง10 ชั่วโมงนี้สุกายก็คงไปนานแล้วนะคะ ไปนี่หมายถึงว่าไปภพหน้าเลยนะคะ ไปเกิดใหม่อะไรอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าบางสุกายก็อยากเล่านะคะตอนที่สุกายเกิดมาเป็นเด็กเนี่ยสุกายจำความได้นะคะสุกายก็ไปช่วยแม่นะคะ ตั้งแต่เป็นเด็กเด็กแม่ก็ไปตั้งแต่ตี 3นะคะ ไปช่วยแม่ หมายถึงว่าแม่ก็พาไปแหละไม่ได้ไปช่วยอะไรหรอกเพราะเรายังเด็กเด็กมากอายุประมาณ3 ขวบเนี่ย3 ขวบได้นะคะ3 ขวบ4 ขวบ คือสุกายเป็นคนตัวเล็กเพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรกินแต่ปลานะตอนเราเป็นเด็กเนาะไม่ได้มีอาหารอุดมสมบูรณ์อะไร มีผักบุ้งผักเบิ้งอะไรก็กินไปน้ำพงน้ำพริกอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ ตัวก็เล็กนะคะ ตัวก็ไม่ใหญ่นะคะทีเนี้ยพอเราเกิดมาไม่นานนะคะ ก็ไปช่วยเหมือนแม่ก็พาไป แม่ก็พาไปนะคะ พาไป กลางนา ก็ไป แม่ไปลากข้าวตี 3ใช่ไหมจ๊ะแล้วควายมันตื่นอะไรก็ไม่รู้พอมันตื่นนะแล้วก็ตกกายนั่งตรงคอควายนี่แหละคอควายมันจะมีเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะ ที่มันใช้คล้องคอควายนะสุกายก็ลืมนะจ๊ะลืมชื่อมันนะจ๊ะนั่นแหละค่ะพอเรา ตกควายมาแล้วก็ ควายมันก็นิ่งนะคะ ควายมันก็หยุดนะคะ ควายมันก็หยุดมันก็ไม่ควายมันก็ไม่เดินต่อนะจ๊ะถ้ามันเดินต่อนะคะ สุกายจะต้องโดนควายทับนะคะโดนเลื่อนนะทับเพราะเลื่อนนะมันใส่ข้าวมาเต็มแล้วนะคะ เลื่อนบ้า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 นตามคนอีสานเขาจะเรียกเกวียนใช่ไหมจ๊ะนั่นแหละค่ะ นะคะมันทีนี้ก็พอได้พอมาตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะมันก็ควายมันก็หยุดตุ๊บเลยนะคะ ถ้าควายมันไม่หยุดนะสุกายก็ ไปเกิดใหม่แล้วนะคะ ตั้งแต่3-4 ขวบนี่นะจำไม่ได้นะคะ3-4 ขวบอะไรประมาณนี้เล็กๆอยู่เลย เออแต่ก็จำไม่ได้จริงๆค่ะว่ามันกี่ขวบนะจ๊ะนั่นแหละค่ะ พี่น้องจ๋าสุกายก็เหมือนจะเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็รอดตายมาโอ้โหถามว่ารอดตายมาตั้งแต่เด็กจนป่านเนี่ย มันน่าจะหลายรอบมากแล้วนะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกเนาะพอรอบที่สองนะคะ รอบที่สองก็แม่ตี แม่บอกว่าอย่าหนีนะอย่าหนีนะ อย่าหนี เด็กอีกหน่อยหนึ่งตอนไปโรงเรียนหมาฟัดเนี่ยหมาฟัดนะคะ มันฟัดขาฟัดตูดเนี่ยโอ้มีแต่หมากัดนะตุ๊กกายก็กลัวหมาตั้งแต่ตอนนั้นรอบที่สองนะคะพอรอบที่สามก็แม่ตีนะคะ แม่ตี แม่บอกอย่าหนีนะอย่าหนีนะแม่ตีป๊อกตรงที่ก้านคอนะ นิ่งเลยนะคะ แต่แม่เขาก็ตีต่อตีต่อตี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 อีกเงี้ยหาเรามารยาอะไรเงี้ยใช่ไหมจ๊ะ เราก็ไม่รู้สึกเรารู้สึกตัวแต่เราไม่สามารถจะกระดิกกระเดี้ยได้เลยน้ำตามันก็ไหลแม่ก็ร้องร้องแม่ก็ตีตีแม่ก็บอกว่าต่อไปนี้แม่จะไม่ตีลูกอีกแล้วนะ แม่จะไม่ตีแล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็พูดนะฮะทีนี้สุกายก็พอฟื้นขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ฟื้นขึ้นมาก็รอดตายมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนั้นนะคะ แต่คอเนี่ยสงสัยมันจะเสียไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสมองน่าจะเสียไปตั้งแต่ตอนที่มาโดนแม่ตีแล้วนะคะ แล้วก็มาอีกรอบนึงตกฝรั่งตกต้นฝรั่งนะคะตกต้นฝรั่งก็ นั่นก็ไม่ตายอีกนะคะ ตกต้นฝรั่งตกมาแงกเลยนะคะแบบฝรั่งน่ะ มันก็มีมดแดงเยอะมากเลยใช่ไหมเราก็มันก็ทีนี้สุกายก็ เอาเรียกอะไรปูนขาวอ่ะไปโรยนะไปโรยหรือเอาแป้งไปโรยเงี้ยแป้งข้าวเจ้าไปโรยมันก็จะลื่นใช่ไหมพอมันลื่นใช่ไหมเราก็ มันลื่นมดนะมันลื่นคนมันก็ลื่นด้วยไง เพราะว่าคนก็ลื่นตกลงมาจากต้นฝรั่งนะจ๊ะ แล้วถ้าจำได้อีกทีก็ตกต้นมะกอกอีกนะคะตกขึ้นไปเก็บมะกอกอะที่มันเป็นมะกอกน้ำนะเนาะ ก็ตกมะกอกอีกนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องตกบ่อยมากแล้วก็รอดตายมานะคะรอดตายแล้วมาตอนเป็นอีกรอบนึงค่ะเป็นเด็กๆนี่แหละ แล้วก็ตอนนี้ก็ มีคนเขาด่าแม่ของเราใช่ไหมจ๊ะมีคนเขาด่าแม่ สุกายก็มาด่าแม่เราทำไมด่าอย่างงู้นอย่างนี้สุกายก็ เรียกว่าอะไรเกือบ10 รุม 1อ่ะ10 รุม 1อ่ะทีนี้ก็ตบกันตกจากศาลานะจ๊ะศาลามันก็ไม่สูงมากเราตกมา คนก็ลุมดูเด็กๆมันก็ลุมดูเรานี่อาจารย์ก็ด่าหาว่าเราเป็นเด็กมาใหม่เราย้ายจากคลอง6มาคลอง5ใช่ไหมย้ายมาใหม่ยังไม่ได้เรียน นะจะย้ายมา อาจารย์เขาก็ด่าว่าเด็กจรจัดอะไรอย่างงี้นะคะ เราเอาน้องไปเรียนไงเอาน้องไปเลี้ยงที่โรงเรียนที่ศาลาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นวัดไงมันเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก่อนในเด็กอะแล้วมันมีโรงเรียนอยู่นิดเดียวเพิ่งจะสร้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีครูเขาก็จะสอนเอามาเด็กมาเล่นในวัดด้วยอะไรเงี้ยไอเราก็มาด่ามันก็ไม่รู้มันรู้จักพ่อแม่ชื่อพ่อแม่เราไงมาด่าพ่อแม่เราชื่อพ่อแม่เรา วางน้องได้ตบนะคะอีคนที่ด่าแล้วอีคนไหนด่าเมื่อกี้อีเนี่ยเขาก็เจ๊งมากแล้วเขาก็ออกมาแกก็ตบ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 บนศาลานั่นแหละเขาเล่นบนศาลากัน ตกมาบนศาลานะคะ คอก็เกือบหักกันนะตอนนั้นนะคะแต่เราพอดีนะแต่ตกมาเนี่ยนะคอเราไม่ฟาดหรอกเหล็กอะมันฟาดไอ้คนมันฟาดใช่ไหมเราก็เอาหัวมันทุบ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 กับพื้นปูนนะเนาะเราก็ด้วยความโมโหเนาะ คือกลายเป็นคนแบบนี้ไม่กลัวใครนะอย่ามาแยมนะคะนั่นแหละต้องเป็นเด็กมาแล้ว มันก็เกือบจะรอดตายมาหลายรอบนะคะเป็นไล่รอดตายมาหลายรอบอุ้ยเดี๋ยวอีกหลายรอบนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอะไรได้อย่างนั้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงมาก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ สาธุค่ะท่านที่มารับชมนะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะ